สวัสดีครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวพามาเบิง งัวเลือดร้อยนะครับผมเปิดราคานะครับโอเคครับโอเคครับได้นั้นได้เลยสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมสมชายครับสอวีระฟาร์มครับ ก็คือเดี๋ยวจะมาเปิดแบ่งเลือดร้อยให้เพื่อนๆราคาแบ่งปันครับ ราคาเลือดร้อยแต่คุณภาพงัวเกินร้อยครับ ขอให้พี่เชิญชมครับ
<laughs> นี่นะครับพิกัดเราอยู่ที่ไหนนะครับตอนนี้
อยู่ที่ลพบุรีครับถ้าเกิด search เข้ามาก็สอวีระฟาร์มได้เลยครับ
โอเคครับผมก็ห่างจากสายเอเชียไม่ไกลนะครับ
ห่างจากสายเอเชียเข้ามาก็ประมาณเข้ามาตรงนี้ประมาณ7 โลครับ
ครับประมาณ7 โลนะครับ
7 โลครับ ครับเดี๋ยวพาชมงัวข้างบนครับ
เข้า ไปเดี๋ยวมาดูมานะครับเดี๋ยวไปดูตัวขาวก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเลือดร้อยแต่ว่าในไทย
เลือดร้อยในไทยครับ
นะครับ
เลือดร้อยในไทย
อ่ะได้ครับ
ผมเปิดไว้ตัวนี้เปิดไว้70,000พร้อมส่งครับ
70,000คือราคาพร้อมส่งนะครับ
ราคาพร้อมส่งครับ
รวมค่ารถแล้วนะครับ
รวมค่ารถรวมอะไรถึงหน้าคอกเลยครับ
ครับผม
ครับตัวนี้ผมเปิด
สายเขาเป็นสายไหนครับ
ตัวนี้ แม่เป็นสาย วินครับ
สายวินนะครับ
ครับแล้วนี้ผมมาใส่กับพ่อคุ้มฝูงผมเองครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปชมพ่อคุ้มฝูง ครับตัวนี้
พอคุมฝูงได้มาจากไหนครับ
ผมนำเข้ามาจากนอกครับ
อ๋อเป็นวัวนอกนะครับ
ครับ เป็นวัวนอกครับ
อายุเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้อายุเพิ่ง8 เดือนครับ
อายุ8 เดือนโอ้แต่ว่าใหญ่นะครับ
8 เข้า9 เดือนแล้วครับ
8-9 เดือนนะเป็นวัว เทาโบ๊ทนะครับ ยาวกระดูกดีโอเคครับ นี่นะครับ สีก็ได้เทาโบ๊ทนะครับเพศดำ นะครับ สูงก็น่าจะ130กว่าได้
130 กว่า
นะครับ130กว่าได้แน่นอนนะครับ ใหญ่นะครับ8-9 เดือน กระดูกดีนะครับ
ครับ
ราคาก็ ถือว่า 70,000 นะครับ ค่ารถก็ถ้าไกลก็เกือบหมื่นแล้วนะครับ <laughs> บอกตรงๆนะครับ
รถเกือบหมดแล้วครับบอกตรงๆครับ
ถ้าไปบ้านผมสารคามนี่ก็ต้องมี 5-6 พันแล้วนะครับค่ารถ วัวก็เหลือ 60,000 กว่าบาทก็ถือว่าเป็นช่วงที่ใครจะซื้อบราห์มันก็ถือว่า ช่วงนี้ถือว่าคุ้มนะครับ
ตัวนี้ขอดูใบได้ครับผมจดใบมาแล้วครับ
อ๋อจดใบมาแล้วนะครับ
ถ้าเกิดสนใจจดใบมาแล้วครับตัวนี้เป็น SVR 20ครับ ถ้าจำไม่ผิด
ใช่ครับ
20ครับ
20เพิ่งตีเบอร์ไปเมื่อวานครับวัวก็จะ
เพิ่งตีเบอร์ครับ
ตกใจหน่อยนะครับ อ่ะเอาตัวผู้เลยคู่กันเลย
ตัวผู้นี้เป็นเลือดร้อยแม่นอกพ่อนอกแต่พ่อนอกเป็นพ่อคุ้มฝูงผมเอง
ที่นำเข้ามา
ที่นำเข้ามาครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูพ่อครับเลือดร้อย ชุดนี้ผมมีอยู่5ตัว ผมเปิดให้ทุกตัวตัวละ50,000ครับ
50,000 นี่พร้อมส่งไหมครับ
มาเลยครับพร้อมส่งครับ เป็นใบนอกด้วยครับ
อ๋อ สีแดงหมดไหมครับ
สีแดงหมดครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ
อ๋อ เดี๋ยวไปดูพ่อเขาแดงนะครับเห็นไกลๆแล้ว
ครับ
ปล่อยเลยครับ ตัว
พ่อผม
นี่นะครับ
หนึ่งสองตัวนี้ SPR เบอร์16ครับ เบอร์16ครับ ครับ ตัวนี้
สวยนะครับอายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้สวย ตัวนี้อายุ6 เดือนแล้วครับ
วัว6 เดือนนะครับ
ใบนอกครับ เดี๋ยวผม
ใบนอก
ใบนอกครับ ตัวนี้ใบนอกผมจดนอกครับ ตัวนี้ผมจดนอก
วัวนอกราคา 50,000 พร้อมส่งนะครับก็ตัววัวก็จะอยู่ที่
ส่งครับ
40,000 กว่าบาท
ใช่ครับ
ถือว่าหายากนะครับ พันธุกรรมนอกปล่อยเลยครับพี่ สวยๆสีแดง แดงสวยเลยนะครับตัวนี้ ปล่อยเลยครับพี่เอา ไข่ดำครึ่งใบด้วยนะครับโบ๊ทเข้ม
ตัวนี้ครับ
50,000พร้อมส่งผมว่าราคาโอเคเลยนะครับ
เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ตัวนี้ตื่นหน่อยผมเพิ่งจับซีเบอร์กับทำวัคซีนฉีดยาไป
ตื่น ครับ
ครับ เรื่องตูดเรื่องสายเลือดสายเลือดพ่อที่ผมนำเข้ามาบวกทั้งใบเลยครับ
อ๋อครับ
ครับเป็นลูกสโมกกิ้งกันครับ
ครับ
พ่อผมนำเข้ามาเป็นลูกของสโมกกิ้งกันครับ ถ้าเกิดเป็นใบเพชรของพ่อนี่บวกทั้งใบเลย
ครับ
ครับเดี๋ยวผมพาไป
โอ้สีดีนะครับเนื้อมาไว
ใช่ครับ
ตัวนี้
ไปครับ
วัวแดงถือว่าราคา ไม่ต่างจากวัวในไทยเลยนะครับ
คือผมไม่ได้มีต้นทุนอะไรด้วยก็ผมนำเข้ามาด้วย ที่มีต้นทุนก็คือผมนำแม่เข้ามาทีแรก
ครับ ครับ
แล้วทีนี้ผมก็มีปล่อยแปลงให้กินหญ้าในแปลงแล้วก็มีตอนเย็นเสริมข้าวโพดบดครับ
ครับก็ราคาแบ่งปันพี่น้องนะครับ
ครับราคาแบ่งปันครับราคาไม่แรงครับ
ครับ เดี๋ยวไปดู
ตัวต่อไปก็เป็น
ตัวผู้อีกไหมครับ
ตัวผู้อ่ะ
ตัวผู้ตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ครับ
โอเคครับ
ตัวผู้ตัวนี้เป็นลูกของพาสปอร์ตครับ
ลูกพาสปอร์ต
ครับแม่เป็นลูกล็อกสตาร์ครับ
ครับ
ทีแรกผมเก็บไว้ทำพ่อแต่ทีนี้เก็บไม่ได้ มันใหญ่ขึ้นแล้วมันไปชนกับพ่อหลักผมก็เลย
อ๋อ
เปิดแบ่งให้พี่น้องเอาไปฝูงครับ
ครับ
ตัวนี้เรื่องพันธุกรรมดีเป็นลูกพาสปอร์ต
ครับ
ถ้าคนเล่นวัวเลือดร้อยจะรู้ครับ
ครับ
แล้วเป็นแม่ของ ล็อกสตาร์ครับ
ครับ
ครับแล้วก็เรื่องโครงสร้างเรื่องกระดูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับผมว่าราคาโอเคเลย แต่ความสูงเนี่ยผมสูง185
นี่นะครับ
<laughs> ครับ
ผมว่ามี140น่าจะได้ครับ
ใช่ครับ
ใหญ่
สวยครับ
นะครับ เป็นวัว โบ๊ทเข้มๆเลยนะครับ
ตัวนี้ผมเปิดราคาแบ่งปันครับ ผมเปิดแค่70,000เองครับพร้อมส่งเหมือนกันครับ
70,000พร้อมส่งนะครับ
เป็นตัวผู้ครับ ไปพุ่งโบ๊ทเข้มๆเลยครับตัวนี้
สวยมากนะครับ คือใหญ่นะครับ ต้องบอกว่าเป็นวัวที่กระดูกใหญ่โครงสร้างใหญ่นะครับ แม่แดงพ่อแดงนะครับ แต่สายพ่อเขาก็จะมีกะหน่อย
ครับ
ก็เลยทำให้เขาออกมามีกะนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่อีกไม่กี่เดือนก็ผสมได้
ใช่ครับ ตัวนี้ไม่กี่เดือนก็ผสมได้แล้วครับ
ใหญ่นะครับ ใหญ่จริงๆนะครับ ใครได้ไปผมว่าไม่ผิดหวังนะครับ เรื่องกระดูกโครงสร้างนี่
เรื่องพันธุกรรมนี้ผมว่าผูกได้สบายๆเลย ถ้าไม่เน้นสีนะครับ
ครับถ้าไม่เน้นสี
แต่ ผมว่าใส่โบ๊ทยังไงก็ออกแดงครับ
ใส่โบ๊ทออกแดงใส่แดงผมว่าก็ออกแดงแน่นอนนะครับ เพราะว่าสายเข้ามาแดงทั้งคู่นะครับ หล่อมากนะครับ ไปดู
เชื่องครับตัวนี้พันธุกรรมเชื่อง
เชื่อง จับได้เล่นได้นะครับ เรื่องการทำวัคซีนทำยาไม่ต้องห่วง
ผมทำครบครับ
<laughs> ไม่ต้องห่วงนะครับ ที่ฟาร์มเขาพลาดไม่ได้นะครับ ต้องทำเป็นโปรแกรมตลอดนะครับ เดี๋ยวค่อยๆไปคลิปนี้
พามาดูอีกตัวหนึ่งครับ คือเลือดร้อยในไทยครับ
อ่ะตัวเมีย
ตัวนี้ครับนี่ครับตัวนี้ครับ
อ่ะปล่อยเลยครับ โอเค
ครับไป
โอเคครับ อ่ะตัวนี้นะครับ VR 14
ใช่ครับ VR 14ครับ
นะครับ
ตัวนี้เป็นลูก ถ้าจำไม่ผิดเป็นลูก38ครับ
ครับ
เป็น Special 38ครับ ถ้าจำไม่ผิดครับตัวนี้
ครับ
เดี๋ยวผมไปดูใบให้อีกทีครับ ตัวนี้ผมก็เปิดไม่แพงครับ ผมเปิด 80,000 พร้อมส่งครับ
80,000พร้อมส่งนะครับ เป็นกี่เดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมไปดูใบให้ ถ้าเกิดสนใจทักไลน์ผมมาหรือทักเบอร์ผมมาครับ ตัวนี้ครับ
นะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ
ราคาผมคุยกันได้ครับ
80,000 พร้อมส่งนะครับ
พร้อมส่งครับ
อายุก็น่าจะเกินปีแล้ว
เกินแล้วครับตัวนี้
เกินปีแน่นอนนะครับ ใกล้ได้ผสมแล้วนะครับ เป็นวัวแดงโบ๊ทนะครับ ตัวนี้ก็สีไม่มีกะเลยมั้งครับนี่
ไม่มีครับ ตัวนี้ไม่มีครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ ไม่มีกะเลยนะครับ ยืนสวยนะครับ เป็นวัวแดงที่กระดูกดีนะครับ ดูกระดูกดูข้อขานะครับ ขา กระดูกโครงสร้างถือว่าใหญ่นะครับ สำหรับวัวแดง นะครับเดี๋ยวไปดูอีก
ผมเปิดลูกนอกให้
มีลูกนอก2ตัวนะครับ พ่อนอกแม่นอก
พ่อนอกแม่นอกครับไปนอกเลยครับตัวนี้
ส่งจดที่อเมริกาด้วยนะครับใบพันประวัติ
อเมริกาครับ
ก็
ตัวนี้ เป็นแม่เป็นลูกเฟอร์รีสครับแล้วพอดีผมผสมกับ2/7ไว้งัวตัวนี้จะเต็ม16
ครับ
เดือนแล้วครับ
ใหญ่นะครับ
ครับ ตัวนี้ใหญ่กระดูกดีครับ
กระดูกดี
ครับเป็นลูก2/7ครับตัวนี้ผมเปิดแบ่ง180,000ครับพร้อมส่ง
180,000 บาทพร้อมส่งนะครับ
ไปนอกพ่อแม่นอกครับตัวนี้
ก็ถือว่า ได้วัวพันธุกรรมนอกนะครับ
ตัวนี้ VR1 ครับ
ใหญ่เชื่องนะครับตัวนี้วัว จะเข้า16 เดือนนะครับ ใกล้ผสมแล้วนะครับ
ตัวนี้เกิดวันที่30 เดือน 12 ปี 66ครับ
เกิดวันที่30 เดือน 12 ธันวาคมครับปี 66 นะครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับ
ตัวนี้เชื่องครับ
เชื่องดีนะครับ จับได้เกาได้นะครับ กระดูกใหญ่เล็บสวยนะครับ
เห็นไหม
<laughs> เจอไม้แล้วนิ่ง ไปแล้ว
เอา
เดี๋ยวไปดูทีเด็ดอีกตัวหนึ่งนะครับ
ตัวหนึ่ง
ตัวนี้ก็ เด็ด มากนะครับเอาไว้อย่างนี้ โอเค ตัวนี้เป็นวัว นอกเหมือนกัน
หัวนอกเหมือนกันครับพ่อนอกแม่นอกครับพ่อเป็นลูกพ่อเป็น3/17ครับ
ครับ
ครับแม่เป็นลูกเฟอร์รีสครับ
ครับ
ครับ ตัวนี้เกิดวันที่4 เดือน 7 ปี 67ครับ ครับ
ก็อายุประมาณ จะขวบแล้ว
จะขวบแล้วหัวใกล้ขวบแล้วครับ
ใกล้ขวบแล้วนะครับอีกประมาณเดือนนะครับ
ครับ
ตัวนี้ถือว่าเป็นถ้าเรื่องสีนี่เต็มร้อยเลย
<laughs> เรื่องสีเต็มร้อยเรื่องทรงผมว่าสวยนะแต่ทีนี้ผมไม่ได้จับโยงกับคู่จับเบอร์
<laughs> ครับ
มันก็เลย
เมื่อวานเพิ่งตีเบอร์ไปนะครับ
ครับ
อ่ะ นะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้ก็ลองเปิดดูเผื่อมีคนชอบเหมือนกันนะครับ
ใช่เพื่อมีคนชอบครับผมเปิดไว้180,000เหมือนกันครับ
180,000 เหมือนกันนะครับ
พร้อมส่งเหมือนกันครับ
ราคาพร้อมส่งนะครับ ได้วัวนอกนะครับ
ไปนอกด้วยครับ
ใบจดที่นอกด้วยนะครับ2ตัวสุดท้าย
ไปซื้อเมืองนอกค่าเครื่องคงไม่คุ้มเลย
ค่าเครื่องก็ แสนกว่า 200,000 เลยนะครับ
ใช่ครับค่าเครื่องค่ากลับก็200,000แล้วครับ
แล้วไม่ใช่ว่าจะได้ดีทุกตัวนะครับ
นี่มาดูก่อนได้ครับ มาคุยมาอะไรกันก่อนได้ครับ
ชอบค่อยเอาไปนะครับ
เป็นพ่อนอกแม่นอกครับ
บีดยากมากนะครับบอกตรงๆเลยนะครับ
ใช่ครับกว่าจะได้งัวแต่ละตัวครับ
บีดยากนะครับ
ครับ
เรื่องสีนี่ก็ถือว่ายากมากนะครับ เด่นมากนะครับ
เดี๋ยวปล่อยให้เดิน
ปล่อยให้เดิน
รับประกันเรื่องตำหนิครับถ้ามีตำหนิรับประกันคืนครับ
มาดูเอาเลยนะครับถ้ามีตำหนิก็ไม่ต้องเอาไปเลย
ใช่ ถ้าเชื่อใจกันก็ ได้
ครับดูเอาเองเลยนะครับ ตำหนิภายนอกดูได้อยู่แล้วนะครับ โอ้สวยพี่ยืน เดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อครับผม
ครับ เบอร์โทรครับ 0867668626 ID Line ผมก็เบอร์โทรเลยครับ
ครับผม
ID Line เบอร์โทรไปได้เลยครับ
ใจก็เข้ามาดูมาพูดมาคุยได้นะครับ
ครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะแปะที่อยู่หรือแปะลิงก์ไว้ในคลิปให้ด้วยครับว่าตำแหน่งอยู่ตรงไหนครับ
ได้ครับผม
ครับลองเข้ามาดูกันครับมาดู เรื่องข้องัวผมที่นำเข้ามาหรือมาดูวิธีการเลี้ยงได้ครับ
ครับ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูข้างใน
ครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในอีกครับที่แปลงครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ